เรื่องราวของงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้ากันบ้างนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ ทางด้านของคุณภาคณีวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เปิดเผยค่ะว่า การจัดงานในครั้งนี้วารสารการเงินธนาคารนั้นเตรียมขึ้นค่ะ เป็นการจัดขึ้นครั้งที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ ที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต ภายใต้แนวคิด Wealth to Wellness นะคะ โดยคุณผู้ชมค่ะ สามารถที่จะไปใช้โปรโมชั่นดีๆ ทั้งสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อเพื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี สินเชื่อบัตรเครดิต บัตรเงินสดเงินฝาก digital banking online banking สลากออมทรัพย์นะคะ และประกันชีวิตประกันภัยต่างๆ มีโปรโมชั่นพิเศษในรอบปีไปฝากกันค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะโปรโมชั่นกันก่อนก็สามารถที่จะเข้าไปที่แพลตฟอร์มออนไลน์กันได้ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกทั้งช่องทางออฟไลน์ก็คือไปเดินเที่ยวงานกันนะคะ แล้วก็สามารถทำธุรกรรมออนไลน์ได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม ค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้านะครับวันที่